ตอนนี้เราก็ทำสปากันแบบเรียบร้อยนะครับกับเจ้า Land Rover Evoque คันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่มากๆนะครับที่โอ้โหไว้วางใจต้นตาลนะมาจากนอร์เวย์นะครับออกรถนะครับเป็นตัวเอเวอเรสต์ของเราไปสีน้ำเงินนะครับแจ่มๆเนาะแล้วก็ให้เรานะครับได้คันนี้มา turn นะครับมาขายข้อบอกว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่ผมเคยใช้นะขับดีมากนะครับดูดีดูแบบดูแพงนะที่สำคัญเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะครับในราคาค่าตัวเนี้ยหกแสนกว่าบาทเองอ่ะเออนะครับมีตำหนิอยู่แค่นิดเดียวคือฝาโปร่งหน้าอ่าฝาโปร่งหน้าเนี่ยเขามีการแปะมานิดนึงนะอ๋อลืมไปต้องเปิดฝั่งนู้นนะครับอ่าหลังจากมีการตรวจสอบนะครับก็จะเจอว่าตรงนี้นะครับมีการซ่อมแซมมานิดนึงนะครับเห็นไหมแต่ว่าตอนนี้นะครับผมแก้ไขให้แบบคล้ายๆรถ standard แล้วถ้าเผื่อว่ากูรูดูอาจจะรู้แต่ถ้าเผื่อว่าทั่วๆไปนะครับไม่รู้แต่ว่าเราก็จำเป็นต้องบอกเช่นกันนะครับเพราะว่าลูกค้าเราอยากจะรายงานให้แบบตรงๆชัดเจนตรงไปตรงมาไงจริงๆลูกน้องถามนะว่าเฮ้ย พ่นสีแดงดีไหมนะครับผมบอก no อย่านะอย่าเด็ดขาดนะครับตรงนี้คือความบ่งบอกว่ารถเดิมหรือไม่เดิมนะครับอันนี้คือเดิมๆเนาะเจ้าของเก่าหรือว่าเจ้าของแรกที่เขาเคย ใช้เนี่ยเขาอาจจะไปขัดทำความสะอาดนะครับแรงเกินไปสีมันเลยลอกล่อนนะครับแต่ว่าอันนี้ถ้าเผื่อทำเมื่อไหร่นะครับเขามองเป็นอีกแบบเลยนะเฮ้ยคุณชนมาหรือเปล่าทำไมต้องทำสีนะครับไร้คานทำไมแต่ถ้าวันนี้นะครับเจ้าของใหม่อยากจะให้ผมทำสีให้ผมทำให้ได้นะครับยินดีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะแต่วันนี้นะครับขออนุญาตโชว์แบบเดิมๆก่อนนะเพราะว่าอันนี้คือสำคัญนะครับแต่ตัวรถเนี่ยโครงสร้างไม่ได้เข้านะเห็นปะเม็ดสปอตเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกริบแบบนี้นะครับที่เหลือนะครับรอบคันพาชมดีกว่าว่าเป็นอะไรนะครับเป็นรุ่นไหนเนาะคันนี้เนี่ยเป็นตัว Land Rover Evoque นะครับ สองจุดสอง SD4 นะครับ สองพันสิบสาม นะครับที่บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยราคาน่าใช้มากนะครับ หกแสนกว่าบาทเองอ่ะกระจังหน้านะครับเป็นสไตล์ Land Rover แบบนี้นะครับกันชนหน้านะครับก็เป็นสี two-tone มาให้นะตัวรถเนี่ยเป็นสไตล์ crossover นะแต่จริงๆก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่เตี้ยมากนะล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับขนาดยาง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า อาร์ ยี่สิบ เนาะเดิมๆเป็นสีเทาผมว่าสีดำเท่กว่าก็เลยทำมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็รุ่นนี้ต้องบอกว่ามันมีสองโฉมนะมีแบบคูเป้สองประตูด้วยนะครับแต่ว่าใช้งานยากนะครับเข้าออกลำบากครับด้านท้ายนะครับนี่มีสปอยล์หลังมาให้นะครับมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็กันชนท้ายนะครับสี two-tone มาพร้อม diffuser ล่างนะครับทำให้มีการลู่ลมนะครับตามหลักพลศาสตร์นะส่วนภายในนะครับเป็นเบาะสปอร์ตเลยนะครับนั่งกระชับนั่งสบายแบบนี้นะครับเฮ้ยเกียร์มันมุดขนาดนี้แล้วจะเข้ายังไงนะครับนี่เลยต้องสตาร์ทก่อนปุ๊บ แล้วเกียร์มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ไฮโซมากๆนะครับอ่าพูดถึงไฮโซเครื่องเสียงเขาเยอะเนี่ยเมอริเดียนเหรอครับอ่าน่าจะเป็นแบรนด์ของทางยุโรปใช่ไหมออปชั่นดีสมัยก่อนคนใช้รุ่นนี้บอกเลยว่าโคตรเท่โคตรสุดนะวันนี้ก็ยังเท่อยู่นะครับหน้าจงหน้าจอก็ built-in มาแบบสวยงามเลขไมล์ก็ยังมีเยอะด้วยแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน กิโลนะคันนี้ไมล์แท้ๆนะครับเอ่อรุ่นคูเป้เนี่ยผมเคยใช้อยู่ครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหบอกเลยว่าขับก็ดีแหละแต่เวลาพาคนอื่นไปด้วยเนี่ยนั่งหลังนะลำบากมากนะครับเออหลังคาลืมพูดเลยหลังคาแก้วนะเห็นปะ เป็นหลังคาแก้วขนาดใหญ่นะครับทำให้ตัวรถมีความรู้สึกว่ามันโปร่งดูโล่งสบายนะครับบางรุ่นไม่มีต้องเป็นตัวท็อปถึงจะมีมาให้นะครับมามาฟังราคาค่าตัวดีกว่านะครับ ป้ายแดงกี่ล้านเนี่ยใครรู้บ้างห้าล้านได้ไหมเออแต่วันนี้นะครับผมขายให้เพียงหกแสน เก้าหมื่นไม่เอาไม่เอาไม่เอา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพอเพื่อนๆหกแปดเก้า เลขสวยนะครับ ราคานี้จัดไปนะครับ ใครมองหารถสไตล์ยุโรปที่ดูดีนะครับ ดูแพงเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันที่สำคัญนะครับ เป็นรถหนึ่งรุ่นที่ราคาจับต้องได้แล้วนะครับ ต้องจัดคันนี้เลยกับเจ้า Evoque สีแดงสดๆ ไปเลย